ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นฮานอยพิเศษนะครับ ของวันที่สี่นะครับ ตัววิ่งตัวรูด ก็มีสองกับสี่นะครับ ผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ลองเก้านะครับ ตัวเจาะ ก็ นี่ครับ ตัวเจาะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แล้วก็หกสอง หกสี่ หกเก้านะครับ อ่า อันนี้มันเป็น อ่า ยังไงอะ อยู่ในชุดกัน นะครับ แล้วก็ตัวกันก็มีสามสอง สามสี่ สามเก้า แล้วก็แปดสอง แปดสี่ แปดเก้านะครับ เจ็ด เจ็ดหก สามแปด สองสี่ แล้วก็สองเก้า สี่เก้านะครับ อยู่ในชุดกัน ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปเลือก อ่า <laughs> เลือกเอานะครับ เอาไปพิจารณาเอานะครับ ก็ <laughs> อ่า เดี๋ยวผมไปต่อ อ่า นี่ นี่ ฮานอยปกติเลยนะครับ ฮานอยปกติก็ อ่า ของวันที่สี่นะครับ อ่า ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ มีหกกับเจ็ดนะครับ ตัววิ่งตัวรูด ตัวรองคือแปดนะครับ จับคู่ก็มี เจาะ เจาะ นี่นะครับ ชุดเจาะมีหกสี่ อ่า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง ผมดูนี่ก่อนครับ อืม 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 อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ อ่า อ่า นี่ครับ มัน เดี๋ยว แบ่งไว้ให้หน่อย เพราะชุดล่างนี่มันเป็นตัวกัน นะครับ นี่นะครับ ตัวกัน ก็ยังไงก็ให้ อ่า เอาไปพิจารณานะครับ <laughs> หยุดไปวันหนึ่งชาร์จแบต <laughs> แบตอ่อน แบตอ่อน ก็เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นกันนะครับ อ่า ผมทำคลิปเดียวลงไปเลยดีกว่า มีลาวพัฒนา เดี๋ยวต่อลาวพัฒนาหน่อยนะครับ อืม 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 อ่า ลาวพัฒนาปิดท้ายนะครับ ตัววิ่งตัวรูดคือแปดนะครับ ตัวรองก็มีแค่นี้ครับ หกกับเก้านะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นชุดเจาะ นะครับ อ่า อันนี้เป็นชุดกันนะครับ <laughs> แต่ แบ่งแบ่งแบ่งไว้ให้แล้วก็เอาไปเลือกเอานะครับ ก็มี ลาวพัฒนามีชุดเจาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม นะครับ แล้วตัวกันก็มี แปดศูนย์ เอ้ย แปดสอง แปดสี่ หกสอง หกสี่ แล้ว เก้าสอง เก้าสี่ นะครับ ครับ ถ้าไงแล้วเดี๋ยวอ่า เราก็มาลุ้นกันคืนนี้ <laughs> ลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่สี่ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ